โอเค ตอนนี้เพิ่งกดถ่ายคลิปลง เมื่อกี้ไม่เจอเรื่องกะ เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
ซอมบี้ อีกแล้วซอมบี้ ตลอด
เศร้าแล้ว
อืม ฮะ
อาปุ้ยไปขายธนาคารปะ
อืมอืมอืม รหัสคืออะไร
โอเค
สองห้าสองสองห้า ฮะ
อีกแล้วปะ สองห้าสองสองห้า
อ๋อ
สองสอง
สอง
สอง
สี่
ห้าห้า
สองห้าเนี่ย
สอง สองสอง อาปุ้ยมา ออกเอาเลยเลย
ฮะ
ไป
บักก้ามึงใส่คอทะลุเพื่อ เออ กูหลงพระ
เอาเนี่ย
กูหลงพระ กูกดวิดีโอไว้อยู่
ฮะ เนี่ย เฮ้ย มันเด็กโว้ยกูจริงดิ เฮ้ย มึงก็ออกมาเป็นมึงเก่งเดน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย มึงใส่
จะ
มัน
มันใช้ปืน
มัน มันไม่เชื่อกูนี่
เออที่ฟ้าผ่า
เออ หากเรื่องมึง แบบกูเก็บ เอาไปฉันเชื่อว่าที่จริงมันมีใบเดียว
เออ ก็มีแต่ใบเดียวแล้วมันเกี่ยวอะไร กะ คาร์บอย
ฮะ
เขาได้ยินเสียงคาร์บอย
มาวืบหนึ่งแล้วก็หาย
แม่ง เลือกกวาดวิดีโอทันเด้อ ข้าวน่าจะดัง
ดักแพ้
ไปเก็บซอมบี้
ปุ้ยไปเลย